คลิปนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ React Hook ตัวนี้ครับที่ชื่อว่า useRef โดยไปกันที่ประเด็นสำคัญ 2 ประเด็นก่อนเลยครับว่า useRef เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็ useRef ครับมันต่างจาก useState ยังไง เดี๋ยวเอาที่ตัวประเด็นแรกก่อนเนอะ useRef เนี่ยมันคือคำสั่ง React Hook ครับที่ใช้เพื่อเก็บข้อมูลข้างใน component ของเรา ไม่ว่าข้อมูลนี้ครับมันจะเป็นอะไรก็ตามแต่ ทีนี้ข้อมูลของ useRef ตัวนี้ครับมันสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้เนอะจะเปลี่ยนเป็นค่านู้นค่านี้ค่านั้นค่าอะไรก็ได้ แต่ว่าที่สำคัญเลยครับคือข้อมูลนี้จะยังอยู่เสมอครับข้อมูลของ component ตราบใดที่ตัว component ของเราครับมันยังไม่ถูกลบออกจากหน้าเว็บ แล้วก็ประเด็นที่ 2 เลยครับคือ useRef เนี่ยในเมื่อมันใช้เก็บข้อมูลใช่ไหมแล้วมันจะต่างกับตัว useState ยังไงใช่ไหมผมจะขออธิบายไว้อย่างนี้ครับ คือข้อมูลที่มาจากตัว useState เนี่ยมันทำให้ component ของเราครับมีการเปลี่ยนแปลง UI ได้ อย่างเช่นถ้าเกิดมีการเปลี่ยนตัว state ครับไอ้ข้างใน return ตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมอย่างเช่นเปลี่ยนข้อความเปลี่ยนอะไรก็ตามแต่เปลี่ยนการตกแต่งอะไรพวกนี้ แต่ว่า useRef นี่ไม่ใช่ครับ ข้อมูลที่อยู่ใน useRef เนี่ยไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่ครับ มันจะไม่ทำให้ UI ของ React เนี่ยเปลี่ยนแปลงตาม หน้าที่หลักของมันเลยครับคือใช้เก็บข้อมูลเท่านั้น ทีนี้คุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยต่อครับ ว่าถ้าเกิดมันใช้เก็บข้อมูลเหมือนกับตัว useState เนี่ยแล้วเราจะใช้ useRef ไปทำไมใช่ไหมในเมื่อ useState ครับข้อมูลถึงมันจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ UI มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแต่มันก็ดูเล็กน้อยใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้คุณผู้ชมดูอย่างนี้ดีกว่าครับ มันเป็นเรื่องของ performance ถ้าเกิดผมจะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างบนเว็บครับ เอาเป็นว่าเป็นการอัปโหลดไฟล์ละกัน ผมก็จะมี UI ตัวนี้ใช่ไหมเป็น input ซึ่งจะมี type เป็นไฟล์ แล้วก็ผมปิดเลยอะเดี๋ยวผมค่อยมาเขียนต่อ ทีนี้ผมก็จะมีตัวที่ 2 ครับ แต่ว่าผมต้องครอบด้วย p ไว้ใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ p แล้วก็ input ไป แล้วก็ UI ตัวที่ 2 ครับ ผมมี p ที่ครอบตัวนี้ไว้ครับก็คือ button ซึ่ง button ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่เป็น on click ไว้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะใส่เป็นข้อความเปล่าๆไว้ก่อนครับว่า upload file ทีนี้ตอนนี้ผมมี input type file แล้ว เพราะฉะนั้นผมต้องสร้างตัว state เนี่ยมาเก็บไฟล์ใช่ไหม ผมก็จัดไปครับ จัดไปที่บรรทัดข้างบนของแอป สร้างขึ้นมาครับเป็นตัวแปร 2 ตัว มีชื่อว่าไฟล์แล้วก็ set file ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็มาจากหนอนี้ครับ use state เจ้าเดิม ทีนี้ไฟล์ตอนแรกมันต้องเป็นค่าว่างใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะเซตเป็นค่านี้ครับเป็น null แล้วตอนนี้ครับถ้าเกิดผมทำการอัปโหลดไฟล์เนี่ย เอ้ยผมยังไม่อัปโหลดไฟล์ดิ ผมแค่จะเลือกไฟล์ก่อนครับ อัปโหลดเดี๋ยวค่อยว่ากันเนอะ ผมก็ต้องใส่ไปตรงนี้ครับ เป็นอีเวนท์ที่ชื่อว่า on change ซึ่งตัวนี้ผมจะให้มันทำการอะไรอะทำการ set ไฟล์ใช่ปะโอเค แต่ว่าผมต้องใส่เป็นตัว event ไปก่อนเนาะ เพราะผมเรียก set file ไปไม่ได้ครับ ผมต้องใส่ไปอันนี้ arrow function แล้วผมก็ทำการ set file ครับ set file ไปเป็น event target คือ input ตัวนี้ครับ แล้วก็ file เติม s ไฟล์ตัวที่ 0 เพราะว่าไฟล์ที่ผมจะใส่มานะครับ มีไฟล์เดียว ทีนี้ผมจะไปดูผลลัพธ์ไม่ได้ดิ ผมต้องทำให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าปัญหาเรื่อง performance เนี่ยมันคืออะไร ผมก็จะ console log ไปครับ console log ไปว่า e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  แล้วก็ไปดูผลลัพธ์เลยดีกว่าครับผม โอเค เอา use state is not define when ทำไมมันไม่ทำให้ผม auto อ่ะ สงสารผมเหอะผมพิมพ์เองก็ได้ import อะไรวะ use state from react ใช่ป่ะ ตามสูตรเนาะ react โอเค มาละ มาละ ขนาดนี้ต้องมา เชื่อผม มา โอเคครับ ตอนนี้ได้ UI มาแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะทำการเลือกไฟล์ครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะเลือกผม inspect ก่อน ให้มันไปเปิดที่ console โอเค inspector นี่ไม่ใช่ครับ ต้องไปที่ console ผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า i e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  ของผมเนี่ย มันจะปริ้นออกมากี่ครั้งเนาะ ถ้าเกิดผมเลือกไฟล์ไปครับ แล้วผมเลือกเป็นรูปนี่ละกัน รูปหน้ากระต่ายน้อยน่ารัก กด Open เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย Component App ของเราเนี่ย มันทำการ render อีกครั้งครับ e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  เนี่ย มันขึ้นมา 2 รอบแล้ว แล้วถ้าเกิดผมเลือกใหม่ครับ ผมไม่เอารูปกระต่ายน้อยละ ผมเอาเป็นรูปอันนี้ดีกว่าครับ รูปสี สี gradient อันนี้นะครับ ผม Open ไป ตัว Component ของเราครับ มันก็จะทำการ render อีกรอบ ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยครับ เพราะว่าเวลาที่ผมทำการเลือกไฟล์เนี่ย ผมก็ไม่มีอะไรให้อัปเดตใช่ไหมตัว UI หน้าเว็บ ผมก็สิ้นสุดการทำงานแล้วครับ ก็คือกด browse แล้วก็เลือกไฟล์แล้วก็ได้ชื่อไฟล์มาตรงนี้ มันต้องไม่มี UI อะไรเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นต่อจากนี้แหละครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูของจริงครับ คนจริงต้องลองของจริง ทีนี้ผมเพิ่งนึกได้ครับว่าผมลืมบอกอะไรคุณผู้ชมไปบางอย่าง คุณผู้ชมเห็นว่าผมสร้างตัว state เป็นไฟล์มาใช่ไหม แต่ว่าผมไม่ได้เอาตัวไฟล์ตัวนี้ครับ มาใช้ผูกกับตัว input มันตั๋วเที่ยวไปเที่ยวกลับใช่ไหม เพราะว่าตัว input type file ตัวนี้ครับ มันเป็น input แบบพิเศษ คือเราไม่ต้องผูกตั๋วเที่ยวไปเที่ยวกลับก็ได้ครับ มีแค่ตัว on change ตัวนี้ตัวเดียวก็พอ ไม่ต้องส่งไฟล์ตัวนี้เข้ามาผูกกลับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ไปนะครับ เพราะว่าเนี่ยแหละครับ มันทำให้การ useRef เนี่ยเอามาใช้กับ input ในรูปแบบนี้ได้ เดี๋ยวเป็นไงผมเล่นให้คุณผู้ชมดูเลยละกัน ผมจะไม่ใช้แล้วครับไอตัว state ตัวนี้ ผมก็ลบตัวนี้ทิ้งไป ลบ on change ก่อน แล้วตัวที่ 2 ที่ผมลบตามครับคือ state ตัวนี้ ลบไป แล้วผมจะเปลี่ยนไปใช้สิ่งนี้ครับก็คือเป็น constant ตั้งตัวแปรมาก่อนครับ เป็นตัวแปรที่ชื่อว่า file ref ซึ่ง file ref ตัวนี้ครับจะมีค่าเท่ากับ use ref ref โอเค เฮ้ยคราวนี้มี auto import ว่ะ โอเค ผมควรดีใจไหมเนี่ยทำไมเมื่อกี้ไม่มีวะ แล้วก็ useRef ตัวนี้ครับ เราต้องใส่ค่าเริ่มต้นไปก่อน ซึ่งค่าเริ่มต้นของ useRef ครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีไฟล์ใช่ไหม ผมก็ใส่ตามสูตรเลยครับเป็น null แล้วต่อไปครับผมจะทำการเซตไฟล์เนี่ยเข้าไปในไฟล์ ref อันนี้ ผมก็ขอสร้างเป็นฟังก์ชันไว้ก่อนละกัน เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีตัว set ไฟล์แบบตัว state แล้วใช่ไหม ผมก็จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาใหม่ครับ เป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า on file change แล้วก็จะรับตัว event ตัวนี้มาด้วยครับ เพื่อทำการเรียกหาไฟล์ แล้วผมก็จะเอาอันนี้ครับ ฟังก์ชันนี้ไปแปะลงในนี้ แล้วจากนั้นผมทำอะไรต่อ เมื่อกี้มันคือ event target file ใช่ไหมโอเค ผมระลึกชาติก่อน ใช่แล้วแหละ แต่ว่าผมต้องตั้งด้วยสิ่งนี้ครับก็คือ file ref current อันนี้สำคัญมากนะครับ คือตัว file ref เนี่ย ค่าของมันไม่ได้อยู่ที่ตัวของมันครับ มันอยู่ที่ตัว current มันต้องซ้อนลงไปอีกทีหนึ่งครับ current เนี่ยแปลว่าค่าล่าสุด แล้วผมก็จะเซตค่ามันครับให้เท่ากับ event target file เติม s แล้วก็ตำแหน่งที่ 0 ไฟล์แรกของผม แล้วต่อไปครับผมทำให้ครบสูตรก่อนดีกว่าเนอะผมจะทำการ submit ไฟล์ตัวนี้ไปครับ ก็คืออัปโหลดไฟล์ ผมก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมาครับ เป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า on upload click ซึ่งตัวนี้ผมไม่ต้องรับอีเวนต์มาใช่ปะเพราะว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเนอะแค่อัปโหลดเฉยๆ ผมก็ใส่ไปเลยครับว่าให้มัน console log ค่าของไฟล์ล่าสุดครับก็คือ file ref current แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันครับว่าไอ้นี่เนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงเนอะผมก็จะเอาฟังก์ชันนี้ครับมาผูกกับปุ่มนี้ก่อนที่ on click on click เท่ากับอันนี้ เรียบร้อยครบทุกกระบวนท่าแล้วครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับไม่มี state ละ แล้วก็ไปดูผลลัพธ์ที่หน้าเว็บกันเลยดีกว่าว่า useRef เนี่ยมันทำอะไรให้เราเซฟครับแล้วก็ไปดูกัน refresh ดีกว่าให้มัน clean clean คอนโซลของผมก็ clean แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำการเลือกไฟล์ครับ กด browse ไป แล้วก็เลือกเป็นรูปกระต่ายน้อย ไม่เอาละ เอารูปนี้ดีกว่าครับ รูปทีเด็ด รูปกระต่ายสามหัว กด Open ไป คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าไอ้คำว่า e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  เนี่ยมันขึ้นมาครั้งเดียวใช่ไหม มันไม่มีอะไรขึ้นมาเพิ่มเติมตรงนี้แล้วครับ เพราะว่า component ของเราเนี่ยไม่ได้ทำการ render ตัว UI ใหม่ แต่ว่าค่าที่ผมได้ครับตอนนี้ก็อัปโหลดไฟล์ได้ปกติเนอะผมลองกดดีกว่า กดอัปโหลดไฟล์ ผมก็จะได้ข้อมูลไฟล์ของผมตอนนี้มาครับ ที่มันถูกเก็บใน useRef ถึงตอนนี้ผมว่าอาจจะมีคุณผู้ชมบางคนสงสัยครับว่าเฮ้ย useRef เนี่ยมันใช้กันอย่างนี้เหรอ เพราะว่าอาจจะมีคุณผู้ชมหลายคนนะครับที่เคย Google มา หรือว่าเคยอ่านตัว documentation ครับของเว็บ React มา ก็จะเห็นว่าตัว useRef เนี่ยมันมีวิธีใช้แบบอื่นใช่ไหมที่ไม่ใช่แบบที่ผมทำอยู่ แน่นอนครับว่ามี เพราะว่าวิธีแบบนี้ครับผมว่ามันสิ้นเปลืองพลังงานเกินไป วิธีแบบนี้ผมบอกเลยครับว่าไอ้ไฟล์แบบนี้เนี่ยไม่ได้กินผมหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไปใช้วิธีที่มัน modern กว่านี้ครับ วิธีเท่ๆของเรา ผมก็จะลบออกก่อนเลยครับ วิธีการเซตไฟล์แบบนี้ไม่ใช้แล้ว on file change อันนี้จะไม่มีแล้วครับ แล้วก็ on change ของไฟล์เนี่ยก็ไม่มีเช่นกัน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเลยครับ คือไฟล์ ref เนี่ยมันเป็นของ useRef ใช่ไหมมันสามารถเป็นค่าอะไรก็ได้ครับ เก็บค่าอะไรก็ได้ ข้อมูลอะไรก็ได้ครับ ซึ่งก็หมายความว่ามันสามารถเก็บข้อมูลแท็กตัวนี้ได้ด้วย หมายความว่าผมสามารถใส่ตัวไฟล์ ref เนี่ยไปเป็น reference ครับ เป็นตัวแทนของ input type file ตัวนี้ได้เลย ผมก็ใส่ไปอย่างนี้ครับ ก็คือ ref เท่ากับ file ref อันนี้ก็จะหมายความนะครับว่าไฟล์ ref ตัวนี้เนี่ยตอนนี้มันเก็บค่าข้อมูลไว้ครับ เป็น input type file ตัวนี้ ถึงมันจะเป็นตัวแทนครับ มันไม่ใช่แฟนครับ แต่มันก็ทำแทนได้ เพราะฉะนั้นผมสามารถเรียกใช้อะไรก็ได้ครับ ที่เกี่ยวข้องกับ input type file ตัวนี้ เดี๋ยวผมเล่นให้คุณผู้ชมดูดีกว่า ผมจะไปที่ on upload click ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีคำสั่งนี้คำสั่งเดียวใช่ไหม ไฟล์ ref current ของผมตอนนี้ครับ มันไม่ใช่ค่าไฟล์ละ แต่ว่ามันเป็น input ตัวนี้ทั้งตัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะดึงข้อมูลจากตรงนี้ออกมาครับ ผมจะสร้างตัวแปรมาก่อนครับ ชื่อว่า my file ซึ่งตัวนี้ครับจะมีค่าเท่ากับ file ref file ref dot โอ้ยพิมพ์ผิดตลอดเลย หลอนละ file ref dot current แล้วก็ dot files ตำแหน่งที่ 0 ตอนนี้แหละครับเราจะได้ไฟล์ของเราออกมาแล้ว เพราะฉะนั้น console log ของผมครับ ผมก็จะ log ไปว่า my file โอเค เหลืออะไรอีกบ้างวะเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ลบการ on change ไปละใน input ก็เหลือแค่ตัว ref ครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกเลยคือ ไม่ใช่แฟนทำแทนก็ได้ ไปดูผลลัพธ์ที่หน้าเว็บดีกว่าครับผม ลอง refresh แล้วก็ลองอัปโหลดดูครับ ผมกด browse ไปแล้วก็เลือกเป็นรูปอะไรดี เอาเป็นรูปเดิมแล้วกันครับ ผมติดใจมากเลย กระต่ายน้อย 3 หัว กด open ไป ผมก็จะได้ไฟล์มาใช่ไหม แล้วผมก็ต่อเนื่องเลยครับ กดอัปโหลดไฟล์ เย้ โอเค ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟล์ของผมก็ยังเก็บอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไฟล์อันนี้อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปครับ มันไม่ได้เก็บไฟล์ไว้ในตัว useRef โดยตรงแล้ว แต่ว่าตอนนี้ครับไฟล์ ref ของผมเนี่ยมันเก็บ input type file ทั้งตัวนี้เลย แล้วตอนนี้เราก็มาลองมันกับอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันครับ คือการ useRef เหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้ครับผมจะเอา useRef เนี่ยมาใช้งานร่วมกับ text area ผมจะไม่ได้เก็บค่ามาหรอกครับ แต่ผมจะทำอะไร เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูเลยดีกว่า ผมจะสร้างตัว text area ออกมาก่อนครับ เป็น p ข้างบนนี้แล้วกัน p ตัวนี้ครับจะมี text area อยู่ข้างใน text area อันนี้ก็อย่าลืมนะครับ มันเป็นแท็กเดียวใน React แล้ว text area ของผมครับ ผมจะยังไม่เอาตัว state เนี่ยมาเก็บข้อมูลมันเนอะแต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำเลยครับคือ ผมจะมีปุ่มปุ่มหนึ่ง ซึ่งปุ่มนี้ครับคือ button ซึ่งมีข้อความข้างในครับเป็นชื่อโจทย์ของเราว่า ชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้ copy ใช่ปะไม่ใช่ copy มันเป็นการเลือกข้อความทั้งหมด โอเค สิ่งที่ผมจะทำก็อยู่ใน button นี่แหละครับ คือผมจะเลือกข้อความทั้งหมดที่ผมพิมพ์ลงไปใน text area ผมก็จะทำการสร้าง ref ขึ้นมาก่อนครับ เป็น ref ไว้เก็บตัว text area ใช่ไหม ผมก็สร้างไว้ข้างบนตัวนี้เลยครับ เป็นตัวแปร constant ที่ชื่อว่า text area ref ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ useRef แล้วก็ค่าเริ่มต้นก็ตามสูตรเลยครับ คือ null ตอนแรกมันจะเป็นค่าว่างนะครับ มันจะไม่ว่างครับก็ต่อเมื่อเราแปะมาลงไปใน text area มันจะไม่ว่างตอนที่ตัว component นะครับทำการ return ทำการ render เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ใส่ไปครับว่า ref เท่ากับ text area ref แล้วสิ่งที่ผมต้องทำต่อเลยครับคือผมต้องสร้างฟังก์ชันขึ้นมา เป็นฟังก์ชันเลือกข้อความทั้งหมด ผมก็จะสร้างไว้บนนี้ครับ เป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า on all text click อันนี้ผมก็ตั้งชื่อมั่วเนาะ แล้วก็คำสั่งข้างในนี้ครับ ผมเว้นไว้ก่อนดีกว่า ผมเอาอันนี้ copy มาใส่ลงใน button ตัวนี้ก่อน on click เท่ากับอันนี้จัดไป แล้วทีนี้คำสั่งข้างในนี้ผมต้องทำอะไรบ้างใช่ไหม คือผมต้องทำการโฟกัสตัว text area ครับ แล้วก็เลือกข้อความทั้งหมดที่อยู่ข้างใน text area ซึ่งตอนนี้ text area ของผมมันคือตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่แฟนทำแทนก็ได้ครับ ผมก็จะเอาตัวนี้แหละครับ มาเรียกใช้คำสั่ง เป็นคำสั่งนี้ครับก็คือ text area ref current แล้วก็ dot คำสั่งนี้ไปครับคำสั่งแรกก็คือ focus focus ไป แล้วโฟกัสเสร็จแล้วครับ ผมก็จะทำการเลือกข้อความทั้งหมดด้วย ผมก็สั่งคำสั่งที่ 2 ไปครับว่า text area ref current dot อะไรวะชื่อโฟกัสอันแรก อันที่ 2 ชื่อ select ปะน่าจะเป็น select เนาะถ้าเกิดไม่ถูกครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาแก้ select ไป โอเค ตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยครบถ้วนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อน ผมลบไอ้นี่ดีกว่า ผมไม่ใช้มาละ ผมก็ทิ้งมันไว้ซะนานเลยแล้วทิ้งไว้โดดเดี่ยวเลย ไอ้ console log เนี่ย เขาไม่เหงาแล้วครับ เพราะว่าผมลบเขาออกไปแล้ว เขาน่าจะไปอยู่กับเพื่อนเขาที่ไหนสักที่ครับ ไปดูผลลัพธ์ที่หน้าเว็บกัน ตอนนี้ผมก็จะทำการพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ เป็นข้อความอะไรก็ได้ครับ พิมพ์ไป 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 เอาสักแค่นี้ดีกว่า แล้วผมก็จะทำการกดปุ่มครับ เลือกข้อความทั้งหมด โอเค ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ได้เรียบร้อย ก็คือตัว text area ตัวนี้ครับ มีการโฟกัสลงไป แล้วก็ตัวข้อความข้างใน text area ครับ ถูกเลือกทั้งหมดเลย ผมก็สามารถ copy ข้อความนี้ได้ครับ แล้วก็ enter ลงไปเป็นบรรทัดใหม่ และนี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้งาน React Hook ตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า useRef ที่ผมทำให้คุณผู้ชมดูในคลิปนี้ แล้วตอนนี้ก็อาจจะมีคุณผู้ชมบางคนครับที่คิดไกลไปพร้อมกับผมเนอะผมคิดอะไรเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูที่โค้ดดีกว่า เพราะว่าจะเป็นสิ่งที่ผมจะทำในคลิป part ต่อไปนะครับ คือตอนนี้ผมทำการสร้างตัว tag HTML เนี่ยลงมาใน component app หมดเลยใช่ไหม แล้วถ้าเกิดผมทำอย่างนี้ล่ะ คือผมจะย้ายตัวนี้ครับ ไอ้ตัว text area แล้วก็ button เนี่ยไปสร้างเป็น component ใหม่ ผมจะยังสามารถส่งตัว reference ครับ useRef เนี่ยจากตัว component app ไปยัง component ใหม่ได้ไหม สิ่งมหัศจรรย์ที่ผมว่าครับมันจะอยู่ในคลิปต่อไปเนอะเป็นการส่ง reference ครับผ่านทางคำสั่งที่ชื่อว่า forward ref เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามได้ในคลิปต่อไปเลยครับผม